เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม jujutsukaisen phantom parade กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูในการเพิ่มพลังนะครับค่า ซี พี ของตัวละคร ทำยังไงให้ตัวละครเราเก่งนะครับ ใช้ skill แรงแบกทีมได้นะ เดี๋ยวเรามาส่วนแรกกันเลยนะครับ ก็คือเป็นการเสริมพลังตัวละครนั่นเองนะครับ เป็น basic basic นะ เราจะเริ่มกันไป นะครับทีละขั้นตอนนะครับ ก็คือการเพิ่มพลังของตัวละครนะครับ ก็คือการอัพเวลนั่นเองนะครับ ในส่วนของการอัพเวลนะครับ อันนี้นะครับเป็นการอัพเวลนะครับเป็น basic นะครับ อย่างที่สองนะครับเป็นการเพิ่มระดับนะครับ อย่างที่ว่านะครับการเพิ่มระดับนะครับในส่วนนี้นะครับมันก็จะเพิ่ม เอช พี นะครับกายภาพแล้วก็คูณใส่นะครับ ควรดันให้ถึงเลเวลแปดเลยนะ ของคุณมีถึงนะครับ ดันให้ถึงนะครับเลเวลแปดก็จะใช้วัตถุดิบพวกนี้นะครับอัพเต็มนะครับ ก็จะให้พลังเวทนะครับ กายภาพใส่เวทคูณใส่นะครับ เพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาในส่วนของปลุกพลังนะครับ ในแต่ละขั้นเนี่ยก็จะได้นะครับ เอช พี เพิ่มด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขั้นสามนะครับจะได้ สามสิบ นะครับ แล้วก็ สามสิบห้า นะ แต่ละตัวละครนะครับก็จะไม่เท่ากันนะ การเพิ่มนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ประสานท่าไม้ตายแล้วจะไม่เหมือนกันนะครับ ของแต่ละตัวละครนะ มันก็จะเพิ่มแต่ละตัวละครก็ไม่เหมือนกันนะครับ มาในอย่างที่สำคัญที่สุดกันเลยนะครับ เสริมพลัง skill นะครับ ต้องอัพแน่นอนนะ ต้องอัพ skill นะครับ skill แรกนะครับ เราเพิ่มนะครับ เพิ่มหนึ่ง skill เนี่ยจะบอกว่านะครับทุกเลเวลนะครับ เพิ่มความเสียหายทางกายภาพนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ หกจุดเจ็ด และระหว่างกลางอาณาเขตนะครับ เงามืดนะจะเพิ่มเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ละขั้นเนี่ยเราอัพนะครับจาก หนึ่งร้อยสี่สิบหก เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกเลย จะทำให้ตัวละครของเรานะครับตีแรงนะครับมากๆ แล้วก็ในดูในส่วนของ debuff สร้างความเสียหายนะครับ เพิ่มความเสียหายนะครับ สองร้อยสิบเจ็ด นะครับ และกายภาพเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะ จะเพิ่มนะครับทุกๆเลเวลที่เราเพิ่มนะ มันก็จะเพิ่มความเสียหายนะครับ พลังกายนะครับ เก้าจุดห้า เพิ่มพลังเวทคูณใส่นะครับ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Ultimate นะครับ Ultimate นะครับ เพิ่มเยอะที่สุดแล้วนะครับ อย่าลืมอัพกันด้วยนะ ซึ่งจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับ เพิ่มทุกเลเวลนะครับ เพิ่มความเสียหายคูณใส่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเลเวลนะ ต่อเลเวลการเพิ่มนะ เพิ่มหนึ่ง หนึ่งเลเวลเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเอ่อเราอัพเยอะอัพตันเนี่ยนะครับ ก็ skill ultimate นะครับของเรานะครับ ก็จะแรงมากขึ้นนะครับอ่าในส่วนของตัวละครนะครับ ก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น skill buff นั่นเองนะครับ skill buff นะครับ เพิ่มยังไงนะครับ มาดูกันนะครับเอออย่างเช่นโกโจนะครับ ก็มอบความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ตัวเองนาน สาม turn นะครับ แต่ละเวลนะครับ ก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ซึ่งทำให้ตัวละครเราเนี่ยตีแรงมากยิ่งขึ้น ก็นะครับมาในส่วนต่อไปนะครับ การเสริมพลังเอ่อเสี้ยวเศษเสี้ยวความทรงจำก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ในการ์ดนะครับความทรงจำ Memory นะ ก็สามารถเพิ่มให้ตัวละครเราเก่งได้นะ ถ้ามีการ์ดตรงสายตรงตัวละครนะครับ มันก็จะเก่งขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เรายกตัวอย่างเป็นการ์ดนะครับ เหนือกฎเกณฑ์นะ passive เมื่อทำงานใช้ skill ท่าไม้ตายนะครับ จะมอบพลังคูณใส่นะครับ เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเอง หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็มีอันที่สองนะครับที่ปลดล็อกนะครับ หลังจากที่ได้ หนึ่ง ดาวนะ เมื่อเริ่มระลอกนะครับ จะฟื้นฟูเกจไม้ตายให้ตัวเองนะครับ สองร้อย หน่วยนะครับ แน่นอนเลยนะครับ การเพิ่มเลเวลนะครับ จะได้ให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ ก็จะมี เอช พี นะครับ เพิ่มตาม status ของการ์ดนะครับใบนั้นๆนะ การ์ดใบนี้นะครับก็จะเพิ่ม เอช พี นะครับบวก ศูนย์จุดหก จะเพิ่มคูณใส่นะครับอีกบวก หนึ่งจุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่สามเวลนะครับก็บวกมา หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะใช้พวกนี้นะครับในการอัพเงินและก็เศษเสี้ยวความทรงจำนะครับ ที่ใช้ในการอัพ เรามาดูในการทะลุกิจขีดจำกัดนะครับ ว่าสำคัญยังไงนะ ทะลุขีดจำกัดนะครับ ในส่วนแรกเนี่ย part หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะขีดจำกัดแค่เลเวลหกสิบ ถ้าไม่เวลหนึ่งนะ จะอัพได้แค่ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ เลเวลนะครับ ถ้าขั้นหนึ่งนะครับ จะอัพได้เป็นเวลหกสิบนะครับ แล้วก็จะมี passive นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับมาให้ใช้นะครับ ในเลเวลที่สองนะครับ ก็จะอัพเป็นเลเวลนะครับ หกสิบห้า การที่เราอัพเลเวลการ์ดเนี่ยมันดีนะครับ มันดีมาก เพราะว่าจะทำให้ตัวละครเราเก่งนะครับ เก่งขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเลเวลหกสิบห้านะเลเวลสามนะครับ ขีดจำกัดของเลเวลก็จะเป็นเลเวลเจ็ดสิบนะครับ ข้อจำกัดเนี่ยตันแค่ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ เราก็จะอัพเลเวลได้แค่ ห้าสิบ แค่นั้นเองนะครับ ไม่สามารถอัพเพิ่มได้แล้วนะ ถ้าเราไม่อัพขั้นของการ์ดนะครับ ในส่วนของเวลสามนะครับ ขีดจำกัดเลเวลนะครับ ก็จะเป็น เจ็ดสิบ นะครับ จะได้นะครับ รายละเอียด skill นะครับ skill นะครับ เพิ่มด้วยนะ เป็นนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นใบนี้ แปดสิบ เพิ่มคูณใส่ใช่ไหมครับ ถ้าเวลที่สองนะครับ ก็จะเป็น แปดสิบห้า นะครับ ซึ่งดีมากๆเลยนะ การ์ดหนึ่งอันเนี่ยนะครับ ถ้าอัพได้เลเวลสามก็จะดีมากนะครับ เพราะว่าจะได้ skill นะครับขั้นสองมา แล้วก็ถึงเวลห้านะครับ ก็จะได้ แปดสิบ เลเวลนะ ก็จะตันแค่ แปดสิบ เลเวลเท่านั้นนะครับ การ์ด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอ่อ ภาพรวมของตัวละครนั้นๆนะครับ ก็ซึ่งจะมีนะครับคุณสมบัติตัวละครนะครับ นักเรียนนะครับ อันนี้สำคัญยังไงนะครับ นักเรียนชั้นปีหนึ่งโรงเรียนโตเกียวไสยเวทนะครับ มันจะมีเอ่อการ์ดนะครับ บางอันนะครับ บางชนิดนะ บางอันบางชนิดนะครับ ที่มัน
もっと強くなってもらわないとね。
เอ่อจะ buff ให้แค่นะครับ โรงเรียนของตัวเองของตัวเองนั้นๆ จะมีอีกอันหนึ่งนะครับที่อ่าแปลกนิดหน่อยนะครับ ก็ อัตโนมัตินะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ มอบพลังคูณใส่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ อันนี้นะครับ เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นตามจำนวนนะครับ เอฟเฟกต์นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ดูตรงนี้ดีๆนะครับ เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นตามจำนวนเพื่อนร่วมทีมนักเรียนโรงเรียนไสยเวทในเกียวโทนะครับ ในระลอกเท่านั้นนะ อันนี้นะครับ skill ที่สองของเขาเนี่ยนะครับ ในการ์ดใบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มให้แค่โรงเรียนเกียวโตเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเพิ่มให้โรงเรียนโตเกียวนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ rank นะครับ rank ของตัวละครนะครับ การเพิ่ม rank นะครับ เพิ่ม เพิ่มได้ยังไงบ้างนะครับ ก็คือจะมีการส่งไปทำงานนะครับ อ่ะ rank ศูนย์นะ ส่งไปทำงาน up level skill นะครับ up level skill นะครับ up level ตัวละครนะครับ ก็จะเพิ่มเหมือนกันนะ เรามาดูในส่วนของ rank ตัวละครนะครับสำคัญยังไงนะ ตอนนี้นะครับ rank ของผมนะครับ ตัวละครนะครับ อยู่ที่โดยรวมนะครับ ห้าสิบห้า นะ เอช พี ก็จะเพิ่มบวกขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เอ่อกายภาพนะครับ เพิ่ม สามสิบหก นะครับ คุณใส่เพิ่มอีก สามสิบหก นะครับ นะครับ ว่าตัวละครที่มีพลังกายภาพหรือคูณใส่เท่ากับศูนย์นะครับ ไม่สามารถรับค่าโบนัสสถานะใดๆได้นะครับ เกี่ยวข้องกับสถานะนั้นนะครับ คือผมจะบอกว่าคนที่บอกคุณว่านะครับ ไม่ต้องอัพตัวละครอื่นนอกจากตัวละครที่แบกได้ ไม่จริงนะครับ ไม่จริงเลยนะ ในข้อนี้เราต้องอัพหลายตัวละครอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะได้ rank ตัวละครโดยรวมนะครับ เยอะนะครับ โบนัส rank ก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ rank เจ็ดสิบนะครับ ก็จะบวกอีก เอช พี อีก สามสิบ นะครับ แล้วก็คูณใส่นะครับ บวกเก้านะครับ บวกอีกเยอะนะครับ ก็ไม่ต้องไปฟังนะครับ คนที่บอกว่าอัพแค่ตัวละครตัวสองตัวพี่ สามตัวสี่ตัวพี่ ไม่ต้องนะครับ อัพแต่ตัว main พี่ ไม่ต้องไปฟังนะครับ อันนี้คือไม่จริงนะครับ เราสามารถอัพ rank ตัวละครนะครับ ได้เก่งนะครับ ได้เก่งขึ้นนะ แล้วก็โบนัสนะครับ ก็จะเพิ่มตามนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใน rank ของตัวละครดีกว่านะ อย่างเอ่อยูจิเนี่ยนะครับของผมศูนย์เลย
先輩たち元気してっかな。
นะครับ อันนี้ยังไม่ได้อัพนะเพราะว่าของไม่พอนะก็จะไม่ได้โบนัสเลยนะ
二人揃って心霊スポットでそういいけど、
ดู
たまには学校で球技とかしてよ。
รายละเอียดโบนัสนะครับ ศูนย์เลยนะครับ ของผม ของตัวละครนะ รายละเอียดโบนัสของผมนะครับ ศูนย์เลยนะครับ ตอนนี้ไม่เก่งเลยนะครับยูจิ อ่ะ เดี๋ยวเรามาได้ดูในส่วนของตัวที่เราอัพได้บ้างนะครับ อย่างไคโตะนะครับ อ่า อันนี้ผมอัพไปคร่าวๆแล้วนะ ก็รับทั้งหมดนะครับ นะ แล้วก็ตัวละคร rank ก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ ไคโตะนะครับ ก็จะบวกนะครับ เพิ่มขึ้นนะ เห็นไหมเอ่อ เอช พี ของไคโตะนะครับ บวกอีกแปดสิบเอ็ดนะครับ พลังกายภาพนะครับ บวกอีก ยี่สิบสาม นะ คูณใส่นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ อีก สามสิบ นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อย่าลืมอัพนะ อย่าลืมอัพกันด้วยนะครับ อัพตัวละครหลายๆตัวนะ เรามาดูในส่วนของโบนัสรวมนะครับ นี่ซึ่งเป็นโบนัสรวมนะ rank ห้าสิบแปดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนสำคัญของนะครับ ของ rank ของตัวละครเลยนะครับตะกี้ที่ผมบอกไว้ว่าอิตาริยูจิของผมนะครับ เป็นศูนย์นะ อ่ะ เป็นศูนย์ อันนี้ rank เก้านะ เพิ่มโบนัสมานะครับ เลือดนะครับ สองร้อยสี่สิบสาม หน่วยนะครับ แล้วก็กายภาพ หกสิบเก้า นะครับ แล้วก็คูณใส่เพิ่มขึ้นนะครับ แปดสิบเก้า เลยนะ ในส่วนของแต่ละเวลนะครับ ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตามจำนวน rank นะ อ่ะ แรงเยอะนะครับ ยิ่งตัวละครของเรานะครับ ก็ยิ่งเก่งตามไปด้วยนะ เอาเป็นเอ่อเมกุมิแล้วกันนะเมกุมิผมอัพเมกุมิไว้เยอะโบนัสเมกุมินะครับก็จะเยอะตามไปด้วยนะของผมตอนนี้นะครับเมกุมินะครับ เอช พี นะครับบวกโบนัสอีกสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับกายภาพนะเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสามสิบห้าเลยนะคูณใส่ก็เพิ่มหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ อ่ะเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการเอ่อเพิ่มเอ่อ ซี พี ของตัวละครนะครับ เอ่อใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับถ้าผมตกหล่นอะไรหรือยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ TAKUJI ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ